กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Game zone ครับผมวันนี้ก็มารีวิวไอ้เจ้าเยลลี่มูนนะครับผมอ่าซึ่งก็ได้ทำการปั้น max ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าก็ตัวนี้ผมก็เปิดได้เมื่อวานนะถ้าใครยังไม่ดูคลิปก็สามารถกลับไปดูคลิปเปิดกาชาก่อนได้เลยนะครับผมก่อนอื่นผมก็ต้องขอรีวิว skill ของมันก่อนนะว่า skill ของมันคร่าวๆเป็นยังไงอ่ะมาดูกันที่ skill หนึ่งครับผมก็คือเพิ่มอัตราการหลบทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น skill buff พื้นฐานนะที่ดีครับผมอ่ามันอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรแต่ว่ามันก็เป็น buff ที่ดีนะครับอ่าถือว่าโหดเลยนะต่อไปครับ skill ที่สองจะเป็นการทะลุอมตะแล้วก็มี stun ห้าวิเปลี่ยนธาตุแสงเป็นไร้ธาตุแล้วก็ทำให้ศัตรูในพื้นที่หนึ่งตัวได้รับผลลำนำเย้ายวนแล้วก็คูณ ศูนย์จุดห้า ด้วยเลเวลนะครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบก็เจ็ดวิพออัพเป็น max มันก็จะเพิ่มขึ้นอีกเป็น สิบสอง วินาทีอ่าซึ่งตัวนี้ผมก็ได้ลองเอามาเล่นบ้างแล้วแหละ skill ของมันก็ค่อนข้างที่จะติดดีนะผมมองว่าติดดีเลยมาดูที่ความสามารถ hyper ครับความสามารถ hyper แรกเป็นพลีชีพซึ่งมันจะสุ่มศัตรูหนึ่งตัวตายไปกับมันด้วยเมื่อมันตายต่อไปก็คือตัดแร่ครับอันนี้ก็เป็นความสามารถ meta ยอดฮิตอยู่แล้วนะก็คือการขัดขวางการผลิตแร่ธาตุอ่าผมจะเอามันไปลุย stage หลักให้ทุกคนดูอ๋อเกือบลืมนะเกียร์ที่ผมใส่ก็ประมาณนี้เลยก็เป็นเกียร์ธรรมดานะอ่าเป็นเกียร์ที่แบบแจกฟรีอ่ะฮาโลวีนนี่ก็แจกฟรีนะส่วนไอช่องแรกอ่ะมันก็เป็นของ limited อ่ะหาไม่ได้แล้วนะจาก collabo ของเจตเตอร์แมนก่อนอื่นเลยก็เอาเจ้าหมีบราวน์ไปผมจะเอามันไปแค่ตัวเดียวโมเดลร่าง max อ่ะผมบอกว่าไอ้โมเดลร่างไอ้ hyper อ่ะผมมองว่ามันน่ารักนะเว้ยแต่ไอ้โมเดลร่างแปดดาวธรรมดาคือแบบเชี่ยแม่งแบบไม่ไหวอ่ะไม่ผ่านจริงๆอ่ะทุกคนคือผมไม่ชอบมากเลยอ่ะไอ้ร่างนั้นอ่ะมันเป็นเอเลี่ยนอ่ะด่านไหนอ่ะโอเคสามร้อยเก้าสิบหกนะด่านนี้เป็นด่านประจำอยู่แล้วคือก่อนอื่นก็ลอง skill กันเลยแล้วทุกคนจะได้เห็นว่ามันค่อนข้างที่จะโหดนะอ่ะปล่อยมาตัวหนึ่งก่อนแล้วกัน buff หน้าป้อมนะพอออกมามันก็จะนอนกิ้งนะเนี่ยแบบนี้เลยอ่าเป็น skill buff ครับอ่า skill สองเนี่ยดูครับ stun นะแล้วก็มีติดลำนำเย้ายวนนะปล่อยออกมาครับ damage ไม่มีนะตัวนี้ไม่มี damage skill ครับอ่าดูครับโอ้โหคือแบบติดดีนะติดดีนะดูครับโอ้โห ค่อนข้างที่จะ ติดถี่มากนะครับผมลำนำเย้ายวนอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็น stage หลักด้วยแหละ เดี๋ยวผมจะลองเอามันไปเล่นที่ด่านที่ สี่ร้อย สี่สิบสี่ เป็นด่านสุดท้ายเลยอ่ะวัดกันเลยว่ามันจะสามารถที่จะ โซโล่ตัวคนเดียวผ่านได้ไหมมันจะแบบเป็นยังไงนะคือด่านเนี้ยก็ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับว่ามันยากมากๆนะการที่จะเอาชนะได้อะ แต่ผมจะเอาแค่เจ้า มูนตัวนี้นะตัวเดียว อ่า skill หนึ่งก็ buff ห่างป้อมนิดนึงนะก็ไม่ถึงกับติดป้อมขนาดนั้นนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตายดิ อ่าน่ะติดนะครับติดนะ ดูครับ คือลำนำเย้ายวนอ่ะมันจะติดค่อนข้างดีกว่า stun น่ะผมมองว่ามันติดดีกว่า stun นะ อ่าปล่อยออกไปครับ โอ้โหดู คือแบบ จะเอาอะไรมาโกงกว่านี้อ่ะคือแบบดูครับความป่วนของมัน ก็ดูเอาแล้วกันอ่ะ เฮ้ยผมว่ามันสามารถโซโล่ด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ ผ่านได้ตัวคนเดียวเลยนะเนี่ย ดูครับ ดูกันดีๆลำนำเย้ายวนคือ ติดกันเป็นแถบๆอันนี้คือไม่ต้องสืบเลย โอ้โห ลำนำเย้ายวน สิบสอง วิครับดูครับ ชนะได้นะด้วยตัวคนเดียวอ่ะ คือสุดครับตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวต่อไปผมจะเอามันไปลง พี วี พี นะทุกคนจะได้เห็นเพราะว่า ด่าน stage ธรรมดา stage หลักธรรมดามันจะ ไม่ค่อยเห็นผลอะไรมากครับ เราต้องไปดูใน พี วี พี นะ ว่ามันจะเป็นยังไง อ่าขอเลี่ยงสู้กับตัวบินนะใครที่ไม่มีตัวบินนะผมถึงจะตีอ่ะคนนี้แล้วกัน คนญี่ปุ่นนะครับผม ไปเลยครับผม ฝั่งนั้นเขาก็มีโคนี่พันนันนะซึ่งเป็นตัวป่วนที่โหดมากเลยนะ พัดมาครับแช่ไปเลย อ่ะคูณสองไปเลยครับเพื่อความรวดเร็วนะ ผมจะเน้นปล่อยแต่ทีมหนึ่งนี่แหละมา ดูครับคือแบบ โอ้โหผมมองว่ามันโกงมากเลยนะดูดิ แล้วก็เดือนนี้มันมี buff ลดแร่กับลด cooldown อ่ะ มันก็จะออกมารัวนิดๆนะ แต่ผมมองว่ามันไม่น่าจะนิดน่ะ ดูครับ คือโหดขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะทีมผมอ่ะ โอ้โห ปล่อยออกมาอย่างเยอะ อ่า ดูครับ ดัตมีติดลำนำแล้วนะ คือลำนำเย้ายวนน่ะ มันเป็นธาตุพิเศษด้วยไง มันเลยยิ่งทำให้ติดดีนะ เกมแรกก็ชนะครับผม ต่อไป อ่า ทีมนี้โอเค มีเจมืด มีเจ็ตแสง อ่า มีอาม่าแม็ก มีเจ็ตแสงแม็กนะ ดูครับผมว่าตัวนี้อ่ะมันจะกำลาบธาตุแสงได้ดีขนาดไหนอ่ะ ถ้าตัวมันมี damage skill ด้วยผมก็มองว่ามันจะโกงกว่านี้อีกนะ แต่ว่าก็อย่างว่าแหละครับ ถ้ามีมันก็จะโกงเกินไปนะ ซึ่งธาตุแสงมันจะตีธาตุมืดสามเท่านะครับ และธาตุมืดก็จะตีธาตุแสงสามเท่าเหมือนกันครับ ก็คืออ่าต่างคนต่างแพ้ทางกันนะ ถ้าโดนตีก็มีจุกอะครับ แต่ตอนนี้คือ โอ้โห ตึงนะ ทีมนี้คือตึงมากครับ ดูครับ อ่า คือแบบยืนไม่ค่อยไหวแล้วนะฝั่งนั้นน่ะ คือผมมองว่าไอ้เจ้าเยลลี่หมีมันแบบ skill สองมันออกรัวมากครับ ดูดิ ยิ่งมี buff ของเดือนนี้ที่เป็น buff ลดแรกกับ buff ปล่อยตัวเร็วมันก็เลยทำให้ออกมารัวๆครับ ฝั่งเขานี่คือแทบจะยืนไม่ได้เลยนะ ต้องแบบเกียร์กับตัวเหนือชั้นจริงๆนะครับ ถึงจะเอาชนะไปได้ครับ เกมนี้ผมก็คิดว่าน่าจะชนะไปได้นะครับผม แต่ก็ไม่ได้ง่ายมากนักหรอก เพราะว่าทีมเขาก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับ โอ้โห แต่ทีมผมคือออกมาเยอะมากอะตอนนี้ อ่า ก็ชนะไปได้นะครับผม โหดนะ ผมมองว่าโหดมากครับตัวนี้อ่ะ ก็รอบสุดท้ายครับ อ่า มาดูกัน คนไทยนะครับ คนนี้ไม่ตีดีกว่าครับ อ่า เราจะเลื่อนผ่านคนไทยนะ คนนี้มีตัวบินไม่ตีครับ คือเลี่ยงตัวบินอย่างโดยด่วนเลย อ่า คนศิลป์อีกแล้ว คนนี้ก็มีตัวบินครับ คนไทยครับผม คนไทยอีกแล้วนะ อ่า คนนี้นะครับผม โอ้โห คือศักยภาพโหดมากครับทีมนี้ ค่อนข้างที่จะโหดเลยนะ แต่ก็จะลองดูครับ ว่าจะสามารถสู้ได้หรือเปล่า แต่ผมเอาหมอดูออกอะคือดาวินชีมันก็ค่อนข้างที่จะก๊อปผมหนักมากนะ ตอนที่ผมใส่หมอดูเข้ามามันมีต้านไอ้นั่นไง การก๊อปอะมันก็จะแบบช่วยได้นิดหน่อยนะ มาครับผมไม่ลองไม่รู้นะ แต่ว่าถ้ามันก๊อปไอตัวหมีผมไปอ่ะ มันก็จะแบบเสียเปรียบนะไอดาวินชีนี่คือแบบ พ่อทุกสถาบันจริงๆครับ คือก๊อปรัวๆก๊อปยับยับเลยนะ ความน่าเกลียดของมันน่ะ ดูครับ ตอนนี้คือแบบ ยังยันไหวนะ ตอนนี้คือผมยังยันไหวอยู่ครับ อ่า ปล่อยหมีมาอย่างเยอะแล้วครับ ตอนนี้ โอ้โห ทีมฝั่งเขาคือแนวหลังนี่คือเกาะกลุ่มกันดีมาก โอ้โห ดูครับ มันก๊อปผมจริงๆด้วยว่ะทุกคน คือก๊อปไปอย่างเยอะเลยอะ โอ้ แบบนี้แย่แล้วครับ รอบนี้คือมีแววแพ้นะ โอ้โห อมตะอีก เอ้ย บอทโหดจังเลยอะ คือรอบนี้คือผมบอกว่าแพ้แน่นอนครับ รอบนี้ไม่น่าไหวแล้วนะ โดนตัดแร่ด้วยครับ ยันไม่อยู่อะรอบนี้ อือหือ สตันรัวๆเลยครับ อ่าก็ แพ้ไปนะ ไม่น่าจะยืนไหวแล้วนะครับ <laughs> ยังจะยันอยู่อีกนะตอนนี้นะ โหดมากครับ ทีมนี้คือไม่ไหวยันไม่ไหวจริงๆ ทีมนี้คือสุดมากครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็สรุปเลยผมแนะนำว่าถ้าใครมีกบพอและเปิดได้ผมก็แนะนำว่าให้ปั้นแม็กไปเลยนะ คือมันเป็นตัวป่วนที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยครับ คือ ผมลองเล่นมาหลายเกมแล้วนะ ก่อนที่ผมจะเอามารีวิวคือผมเล่น โอ้โห มาเป็นสิบยี่สิบรอบแล้วอ่ะ คือมันใช้งานดีมากๆ แล้วก็ เห็นผลดีมากเลยครับ ใครได้มาคือเสริมทีมได้แน่นอน แต่ว่าใครที่มีรูบี้ยังไม่พอผมก็แนะนำว่าเก็บไว้เดือนหน้าดีกว่าอย่าเพิ่งเปิดนะ เพราะว่ายังไงไอตัวพวกนี้มันก็วนกลับมาได้เหมือนเดิม แต่โคลาโบก็คือมันมาไม่ได้อีกแล้ว ถ้าเป็นตัวเก่งก็คืออาจจะพลาดไปเลยนะครับ ผมก็ต้อง บริหารการใช้รูบี้ให้ดีๆกันด้วยล่ะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม บายครับ